สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ เซิร์ฟก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะ วันนี้คือเปิดไว แต่ว่าผมอะมาช้าเพราะว่าไปธุระมานะครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็น่าจะไวกว่าคนอื่นที่แบบอาจจะเลิกงาน5 โมง หรือบางคนเนี่ยอาจจะเลิกเรียนเย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง ทางเกมไม่ได้ประกาศมาเลยนะครับ เดี๋ยวดูซิทางประกาศก็มีการบอกมาดังนี้นะครับ มีการเพิ่มคุกกี้บัสเตอร์โรอันนี้คือรู้อยู่แล้วใช่ไหม โอเค แล้วก็เกมจับคู่อ่ะว่าไป มีแค่นี้ <laughs> คือสมกับที่ปิดไว้เปิดไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากมายอ่ะแต่ผมมองว่าสิ่งที่ดีเนี่ย เห็นหลายคนแชร์กันก็คือการนำเข้าไมเลดของเจ้าคุกกี้จอมโจรคุณธรรมนะครับ โอ้โห เดี๋ยวดูซิว่าเข้ามาจริงหรือเปล่ากำลังอยากได้ เอ๊ ได้แล้วครับทุกคน แนะนำก่อนอื่นเนี่ยแลกก่อนเลยเพราะว่ามันเก่งในที่นี้คือมันสามารถใช้งานได้ทุกโหมดนะครับอเนกประสงค์แล้วก็ เป็นตัวหลักในการตีบอสมังกรนะครับ จริงๆไม่ใช่มังกรนะ สามารถตีบอสไอเทวทูตก็ได้บอสอื่นก็ได้แต่ว่ามันจะไม่เป็นที่นิยมขนาดนี้นะครับโอเค ส่วนจุดอื่นที่น่าสนใจก็คือของนะครับมีการแจกอะไรไหมแจกเป็นเยลลี่เนื้อเข้ามา100นะครับ แล้วก็เพชรอีก500 <laughs> โอ้อุตส่าห์หวังแบบต้องมี 5,000 เพชรนะครับ ไม่ได้นะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆเป็นไง ก็คือเพิ่มเข้ามาแค่กิจกรรมนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองจับคู่ดูมันเคยเข้ามาแล้ว เราก็ดูกันว่ามันตรงกับอันไหนนะครับ กดได้ทีละ2อันนะ กิจกรรมแนวนี้หลายคนเนี่ยคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ นี่เลยคล้ายเกม puzzle อะไรพวกนี้ที่แบบใช้สมองหน่อย โอเค ต้องจำนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยอยู่ตรงไหน นี่ผมรู้แน่ความจำผมดีปึ๊บ ปึ๊บแม่มดอยู่นี่นะครับแน่เป็นไงเจ๋งมาแล้ว ตัวนี้ไม่คุ้นนะโอเคไพ่รู้สึกอันนี้เห็ดเนาะอันนี้ด้วย นี่ครับ มันก็จะมีจำนวนครั้งง่ายครับทุกคนไม่น่ามีอะไร โอ้ยเปิดเผยเจอคู่ชะเอมนี่ครับเอาก่อนเลย ง่ายไหม อันนี้อยู่นี้ เทพเกินเห็ดอันนี้นะครับ อันนี้กับอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้คู่กับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกนะครับทุกคนผมมองว่า ก็คือพอตัดเข้าโฆษณาปุ๊บก็สามารถที่จะเล่นได้หนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวลองดูทีซิ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ <coughs> เป็นกิจกรรมทั่วไปนะครับก็ชิวๆเนี่ยเจอคู่ของเขาก็กดจับกันไปนะครับแม่มดอยู่นี่โอเค นี่ได้คู่แล้วครับ อันนี้เอ้ยผิดอันอันนี้น่าจะอันที่สองนะครับ อันนี้เอ้ยผิดอันอันนี้คู่กับอันนี้โอเค อันนี้อันแรกทำได้อยู่นะครับอันนี้แม่มด อันนี้กับอันนี้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> สีมันสีทองเหมือนกันนะครับ เพิ่มจำนวนครั้งให้เรา โอเคก็มีการเปิดเผย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไงเรียบร้อยก็เป็นกิจกรรมที่ได้รางวัลดีนะครับพยายามมาลองเล่นกันนะแล้วก็ร้านคริสตัลนะครับขาดไม่ได้จริงๆมันต้องมีสิไอ้เพิ่มไหมไม่เพิ่มเหรอ ไอ้กล่องเลือกวิญญาณ ได้อยู่ใช่ไหม ได้อยู่นะทุกคนกล่องเลือกหินวิญญาณนี่ไงเอ้ยจำใจคุณธรรมขึ้นดาวผมกำลังอยากอัพเลยแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปแลกเนี่ยเราต้องส่อง meta ก่อนพักหนึ่งเพราะว่ามีตัวใหม่เข้ามาแล้วทีเนี้ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง meta ในแต่ละโหมดนะครับดังนั้นเราก็อย่าเพิ่งไปเปิดเอาชัวร์ก่อน ทีนี้ไปดูซิว่าตัวใหม่มันจะตึงขนาดไหน rate ออกจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวขอสุ่มแบบเล่นๆสักหน่อยนะกันนะครับสัก 2-3 หมื่น ถ้าพิมพ์ตัดฟรีมานะผมว่าได้ว่ะแต่ถ้าพิมพ์ตัดฟรีไม่มานี่คือแม่ง rate เกลือนะครับเอ้ย สีแดงเหมือนกันดราก้อนนะครับคิดถึงดราก้อนอ่ะมัน ยังไงอ่ะมันเก่งนะปัจจุบันก็ยังเก่งแต่ว่ามันโดนบทบังด้วยทีมสตาร์ดัสสมัยก่อนอ่ะตั้งแต่สตาร์ดัสเข้ามาแม่งโอ้โหดราก้อนก็แลจะสู้ลำบากนะครับ เอ้ยนักกล้าม ไม่มาเลยอ่ะเดี๋ยวกดให้เหลือประมาณ100,000แล้วกันนะครับ เป็นสายจู่โจมนะโอ้ยเอ้าเอ้าฮึบฮึบ <laughs> ได้มันแล้วนะครับครั้งแรกก็เกิดเลยตัวนี้มันรักผมอ่ะทุกคน cutscene อย่างสวย เอาดิเอาดิ โคตรเท่ ผมชอบความบึกบึนความแข็งแกร่งนะครับน่าจะแทงได้ดีว่ะ มาแล้วหนึ่งนะครับ อย่างเงียบอย่างเงียบขอร้อง โอ้โหหวานช่ำมาเลย อะไรล่ะเนี่ย ดีครั้งแรกครั้งเดียวนะครับที่เหลือแม่งเกลือว่ะอีก3 ครั้ง ทีหนึ่ง โอ้โห เริ่มแย่แล้วอ่ะแม่งมาตัวเดียว โอ้โหเคลฟเดี๋ยวขอหนึ่งตัวเพื่อเอาไปรีวิวนะครับ เพื่อเอาไปรีวิวด้วยกัน แม่งผ่านเพชรใช้ได้เลยโอ้ยเมื่อวานผมเปิดได้ของโคตรดีเปิดได้ราชาพูดติดกัน3 ID รวดแล้วออกทีเดียวแบบดาว2ดาวตอนนี้ขึ้นไปจะ3ดาวแล้วโคตรฟุก เอ้ ขึ้นดาว โอเค อ่ะเดี๋ยวก็ รอดูความสามารถมันแล้วก็ไปรีวิวกันดีกว่านะครับผมมองว่าตัวนี้น่าสนใจเพราะอย่าลืมที่ผ่านมาแม่งแต่ละตัวถ้าไม่นับแคมบูเล่กับจอมโจรนะแทบไม่มี meta arena เลยโคตรไก่ ตอนนี้ก็ดู skill เรายังไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป รอดูคลิปรีวิวกันดีกว่านะครับอย่าเพิ่งรีบปั้นนะดูคลิปก่อนโอเคสวัสดีครับ